ทักความเป็นธรรม นามองค์เทพบดี ทรงประทานพรแผ่บารมีปกป้องคุ้มภัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
สำหรับวันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย
เพื่อมาขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเอกสาร ปรึกษาข้อกฎหมาย และยื่นคำร้องทุกข์ครับ
มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน ยี่สิบแปด ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์
โดยพนักงานตรวจแรงงาน ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน สิบแปด ราย เป็นเงิน เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์
มีสถานประกอบกิจการยื่นเอกสารการหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นกรณีการหยุดกิจการบางส่วนจำนวน หนึ่ง แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน แปดสิบเจ็ด คน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมราชสีบัวหลวง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม
ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมราชสีห์บัวหลวง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ในวันเดียวกัน ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจสถานประกอบการเพื่อป้องกันการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ ตลอดจนการควบคุมการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ หนึ่ง บริษัทชวนพัฒน์จำกัด ประกอบกิจการผลิตอาหาร ขนม มีลูกจ้างทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า คน เป็นคนไทย สามร้อยหกสิบเจ็ด คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ยี่สิบเก้า คน สัญชาติลาว สาม คน มีใบอนุญาตถูกต้อง ยี่สิบหก คน อยู่ระหว่างยื่นเอกสารการจ้างกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด หก คน เป็นคนพิการ ห้า คน
สอง บริษัท เอส ที สกรีน จำกัด ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายผ้าสกรีน มีลูกจ้างทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน คนไทย สิบเจ็ด คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาว สิบสอง คน มีใบอนุญาตถูกต้อง สิบสอง คน อยู่ระหว่างการยื่นเอกสารการจ้างกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด สิบห้า คน
สาม บริษัทมาสเตอร์คอนสตรัคชั่น จำกัด โครงการก่อสร้างหมู่บ้านฮีโน่ติวานนท์ ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน คนไทย สิบเก้า คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า แปดสิบ คน ลาว สิบสอง คน กัมพูชา หกสิบสี่ คน มีใบอนุญาตถูกต้อง เก้าสิบเจ็ด คน อยู่ระหว่างยื่นเอกสารการจ้างกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด เจ็ดสิบแปด คน ผลการตรวจไม่พบการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
และในระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยมุมนมแม่ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี โดยมีแพทย์หญิงไสววรรณ ไผ่ประเสริฐ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สี่ กล่าวเปิดการประชุม มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบ คน ประกอบด้วยหน่วยงานสาธารณสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ขนส่งสาธารณะ และหน่วยงานภาคเอกชน
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวบุปผาเรืองสุด รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ปทุมธานี Labor Management Excellence Award สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ห้องแกรนด์บอลรูม ทิมิดีโฮเทล บางกอกกอล์ฟคลับ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายเอกวิทย์มีเพียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ร่วมมอบรางวัลและกล่าวต้อนรับ ทั้งนี้ นายศักดิ์สินตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและเกิดผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจของกระทรวงแรงงาน ด้วยการรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีความสัมพันธ์อันดีกับลูกจ้าง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการทำงาน มีการปฏิบัติต่อกันตามมาตรฐานสากล มีแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีในการบริหารจัดการ รวมถึงผู้บริหาร ลูกจ้าง และผู้แทนองค์กรลูกจ้างให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมของจังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นประกาศเกียรติคุณ ยกย่องชมเชย และเป็นขวัญกำลังใจให้กับสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีของจังหวัดปทุมธานี โดยมีสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลและเกียรติบัตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รางวัล
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมงานด้านความมั่นคงเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าว ยาเสพติด และบ่อนการพนัน ณ ห้องประชุมบัวหลวงปทุมธานี ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งร่วมตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทวูดแลนด์ จำกัด เลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลบ้านฉาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี มีลูกจ้างจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โดยมีพลอากาศโทก้องเกียรติ อารีรักษ์ ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานในการประชุมและหัวหน้าคณะตรวจเยี่ยม
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมบัวหลวง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร เป็นประธานในการประชุม และทางสสค.ปทุมธานียังมีการเติมตู้ปันสุขในทุกๆวัน โดยในตู้ประกอบด้วยหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ
น้ำดื่ม น้ำผลไม้ และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่มาติดต่อราชการ ประชาชนทั่วไป ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันด้วยครับ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วพกเจลล้างมือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิ
พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน